มื้อนี้มาห่างหนู โอ้ยถือขา
มันสิบ่หลุดไปพ่อใหญ่
พูดนะ
ป๊าด
หนูเอง
ตายอ่อนซ้อน โอ้พ่อใหญ่
คนครับผม
ป๊าดมาเดี๋ยว
สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับมื้อนี้มาห่างหนู ผมก็สิมายามกับมื้อคืนนี่ก็บ่ได้มายามมาห่างไว้แล้ว จักสิได้บ่ได้เด้วันนี้ก็ได้ไปพี่น้องไปเบิ่งกันว่า
แต่ลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เฮาสิได้บ่ได้ นี่แหละผมก็ห่างมานี่ล่ะทางมาบ่ล้วนนี่ล่ะ โอ้ยพี่ พี่แล้วพี่แล้ว
เอ้ย เอา
เอาลูกเวนบ่วงหั่น
ลงหม้องบ่พ่อใหญ่
บ่ลงนะเว้ยนี่ เตะดิซื้อเตะบ่ติด สองสี่อีกแล้ว
เออบ่ได้เอาแนวมาเกี่ยวข้าวไปให้ เป็ดอีก
สาม อยากเข้าหลายอยู่ดิ ว้ายสี่ตัวนี้มันสี่ อืม
เออเออหมด
จะมีไฟทางอยู่เนาะนี่สีกันนะ ไว้อยู่นี่ มึงก็เต็มอยู่ดิ
เออ อืม
จะหางไปก็บ่ถูกกันดิ
เห็นเพิ่นตัดหญ้าแล้วมันแปนเลยบ่ถูกติพ่อใหญ่
ตื่นเลย ตื่นก็ไปแล้ว ตัดลงไปหมดแล้วท่านตัดเลย
เอ้าแม่งก็ยังเป็น
มูนี่ก็มีแต่ทางมันจะไปเหยียบ
บ่ก็ยังเป็นติ่งหญ้าคือจั่ง
เขียนจริง
เปียปาดหูหนู
โอ้นี่นี่
ฮะฮะ
แม่นแล้วบาทนี่
ไปพ่อใหญ่
เนี่ย
โอ้ได้อีหลีพี่น้อง้
โอ ย
ว่าแม่นสิฟ้าวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
พออุปกรณ์ตัวนี้ไหม
เอาคือบ่ใหญ่พ่อใหญ่
ลูกมันลูกมัน
อืม
โอ้ยถือขา
โอ้ โอ้ย มันสิบ่หลุดอีกติพ่อใหญ่
เจ็บสมุย บรุษดอกหลุดหลุดแล้ว นี่ ตัวซ้ำนี่แหละครับว่าเขาเจ้าปิ้งอบพลอันตัวใหญ่นี่ปิ้งบ่สุก
อืม มันกำลังสิหลุดแล้วดิ
ผมบ่หลุดดอกติดตีนน่ะ เอาเข้าไปเลยมันสิเต้นดอกกันบ่หมื้อนั้น เต้นดอกเบิด กำลังดีตัวซ้ำนี่ ทางคักแน่แต่ว่า อันนี้พอท่านเอาดอก ไปนี่ เอ้ยปวด ว่ามันกวดมันบ่ถือบ่วงแต่งึดอีหลีเด้อนี่กวดไม่ไหม้สำเร็จแล้วนี่
ตาย
นี่บ่วงไหม
กวดเมื่อคืนนี่เนาะพ่อใหญ่
โอ้ย
บ่ติดบ่วงจ้อย
บ่ตดใส่บ่วงมันน้อย
ออกมาเห็นบ่วงติหัวขวนหาหาลั่น
เว้ยบ่วงตัวนี้มันสิว่าได้บ่ปาดหม้องนี้แม่
อืม เออ
มันแล่นเที่ยวไปเที่ยวมาเด้อนี่โอ้ถือตัวเดียวนึง เป็นเงินแต่ว่า เนี่ย เจ้าโจมสั่นกวดหน้าเพิ่น
หูหนูเต็มกูแท้อยู่น้ำบ่อยู่ทางหัวปานหยังบ่นี่
ว้านี่ตัวนึงฮะว่าบ่ติง
ใส่
เนี่ย
เอา คือมิดโอ้เอา
โอ้ตาย
มิดอิ่มซิมอยู่
ว่ามันตาย
เห็นมิดๆเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยพร้อมถือบ่วงยากมันบ่มีหนูไง
โอ้ก็มีแต่หนูน้อยแต่ว่า
เพราะว่า
นั่นๆๆๆถุงนี่บ่หนีบไว้ดีจักหน่อยออกอีกเดะ
ตาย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 
อ๋อ
เนี่ย
คืองามแท้อ๋อพ่อใหญ่เอาไปเลี้ยงนำหยังหมูหนูพุกน้อยแหม
เลี้ยงบ่
หนูพุกน้อยงามๆเนาะ
มันงามอยู่แล้ว
ซ้ำโตหนูหั่นทองขาวเอาโลด เอาใส่พ่อใหญ่เอาใส่
ไป เลี้ยงบ่เลี้ยงละ
ได้สองแล้วหุ่นเดียวกันเลยติพ่อใหญ่
กัดกันบัดนี้
โอ้หุ่นเดียวกันเลย
อืม เพราะมันถือบ่วงยากดอก
ซ้ำกัน
เนี่ยมัดไว้กัน เนี่ยทั้งว่าสิบ่ได้แหละยังอีกหลายที่บ่วง
อืมมัดไว้จั่งหั้นเดี๋ยวมันก็ออกอีก
เลี้ยงแต่ปีกกับบ่แห้งมันยังสิมาเลี้ยงหนูอีกอยู่
<laughs> เข้าเบิด
เขาเบิดแล้วคนก็บ่ได้กินเด้อ
ไปพ่อใหญ่
พูดน่ะ
ป๊าด
ต้นหนูรุ่นเดียวกันเลยโอ้เสียดายแต่ว่า
โอ้
ตายเลยไอ้นี่ เอ็ม
ตายอ่อนซ้อน
เสร็จ
ถือกับยามเหิงบนเนาะ เรื่องในมีแต่หนูรุ่นเดียวกัน โอ้พี่น้อง ตะเลียโตน
เอ้ย กูเรียกตัวหรอก เขาเจ้าอัน มันเอายาเบียร์บนตัว
อืม
มันกัดเขาเขาเจ้าคักดิ อ่ะสามแล้ว ตัวตายว่าตัวที่สาม
อืมอันนี้มีหนูน้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะซ้ำหนูท้องขาวหมู่นั่น
ตัวบ่ใหญ่ว่ะ
ทางนั้นแม่นบ่
ใส่อยู่มันบ่หลาย ทางบ่จริง ไอ้ ทาน แล้วครับ
เป็นไงพ่อใหญ่มัน
<laughs> ได้สามตัว
สามตัวน้อยจ้ะ
ได้สามตัวอยู่
ได้แตะลูกมันเนาะแม่นบ่ได้
จะลูกเมียบ่ได้มัน มันก็สิอยู่ทางพุ่นล่ะ แต่ว่ารุ่นนี้สิหลายคักอยู่หนู
หวย หวยหลายหลายเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ไอ้มื้อนี้เขาได้สามมื้อรุ่นนั้นก็มาใหม่อีก
จ้า
สามก็เจ้าจูดเพียงไปครับพี่น้องเข้าบ้านเข้าซองเขาบัดนี้ เขาสิเบ็ดอยู่กินเดี๋ยวก็จังว่ากัน
จังถ้า
ก็จังคอยติดตามไปอีกทีหนึ่งเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ไปครับไปเข้าบ้านเข้าซองเขาครับผม
ไป เข้าบ้านเขาต้องเราไป
ไปครับ
ช่วงนี้ก็หาแตะหนูก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เมื่อมันเป็นช่วงฤดูหาดิ
จ้า
จักน้อยก็เสาหาแล้ว
จักหน่อยเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะสงกรานต์แล้วก็เริ่มไถไร่ไถนาเดะเนาะพ่อใหญ่บัด
วันนี้ คันพระเจ้าจูดแล้วแปลนแล้ววันนี้ฟ้าฝนตกลงมาวันนี้น้ำเต็มเลยนะเขาต้องหาปลา
จ้า
มันเป็นช่วงฤดูหาอันนั้นหานี่วันครับ
โอ้หอมดอกพริกอยู่ไสวะ
ไปว่าทางเหรอมัน
โอ้พ่อใหญ่ ปิ้งหยังพ่อใหญ่
นี่แหละเขาว่าปิ้งอบโพน
ปิ้งอบโพนจ้ะ
ตัวหนึ่งอบบ่ได้ครับผมมันถือแล้วมันตาย
จ้ะ เลยได้
<laughs>
ได้อบแต่โตเป็นบ่แต่ว่า
ป้ามือนี่คือมันเนี่ยว่าหนูหนูซ้ำนี่คือมันคักแต่ว่า
หั้งปิ้งใส่กัน จ้ะ
ป้าดเมื่อคืนนี่ ก็บ่ได้พยายามไปยามมื้อเช้า โอ้ยว่าทำไรว่าซั่นมุนเบิดล้นเลยก็ได้ ก็ได้เอ้มาอยู่กินสองสามตัวไว้ดอก <coughs> อยู่กินก็ได้ จะมากินน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้จัดให้เด้อครับอบพลเด้อครับมื้อนี้
อบโพนจ้ะมื้อนี้ปิ้งอบโพนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แต่มันต้องใช้เวลาโดนเติบที่อบพลบ่แม่นว่าสิจับจูดกินหมดดิ
จ้ะ
มันสิค่อยเหี่ยมค่อยหยังไปแต่ว่าบ่แตกดิสิค่อยแขนค่อยหยังออกไปวันเถอะ จังค่อยถามว่าอยู่มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มากินอยู่สวนอยู่ดงคือเก่าล่ะเนาะพ่อใหญ่
อบ ฟังซื่อว่าอบโพนเด้อ ถ้าผู้เสี้ยนกินอบโพนนี่ บ่จักไม่กินน้ำดอกก็เจ้ากินแตะโพนจงแตะโตกับหัวไว้ถ้าเฮา
<laughs> เอามันบ่มีแต่ขี้ติพ่อใหญ่โพนมัน
บ่มีดิคันอบโพนนี่คือมันแข็งใส่กันหมดดิ
ติเอา
คือเจ้าสิกินทางในนั่นล่ะ เบิ่งโลดขึ้นกับแมวปลานั่นล่ะกินนั่นแต่ทางในกินตับกินไต
จ้ะ จ้ะ
บัด เป็นเนื้อเป็นหนังจงไว้ท่าเฮาน่ะบัดนี้แต่ว่ามันก็แซ่บบ่หั่นจำพ่อแมวปลามันเรียกกินล่ะ
จ้ะ
สิแม่นอยู่ดิ สังเกตเบิ่งนี่แม่นคักคักมัน
จ้าจั่งถ้ามาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ โอ้เป็นใดพ่อใหญ่
ปาดนี่แหละครับเขาเอิ้นว่าปิ้งอบโพนครับผม
ป๊าดมาเลี้ยงอุ้ยหุยงามแท้พ่อใหญ่
นี่ล่ะปิ้งเขาต้องปิ้งอบโพน
ตัวนั้นคือเป็นจั่งซั้นพ่อใหญ่ยาวโคตรโลดลงจั่งซั้น
ตัวนี้มันนั่นถือบ่วงก้อนหมูตายสั่งมันเถอะ
บ่งามแท้
เขาทิมก็เสียดายเนาะเพราะว่าเขาอั่นก็หามาได้มากินมาอยู่น้ำกัน
เอา เออ นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าปิ้งอบโพนโอ้เหลืองงามเนาะพ่อใหญ่เหลืองหุยๆอยู่
นี่แหละครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับการปิ้งอบโพ้นหนูนี่อย่าไปปิ้งตัวใหญ่ เราก็จะไปปิ้งตัวน้อยปิ้งตัวพอปานกลาง
อืม โอ้
โอ้ยสมหอมหลายเห็นไหม
สุกไปนี่พ่อใหญ่
มันก็สุกแล้วเนาะอยู่บ่ได้เนาะป่านนี้เนาะ
จ้ะ งามคักเหลืองหุยๆเอามันมันคือมันก่อนนั่นหนูอั่นผุกหนูท้องขาวพ่อใหญ่
เอาหนูปลูกมันก่อนกับหนูต้องขาวดิ
อืม
คือว่าเขาสิมักกินข้าวกินน้ำเพราะซั่น การเจริญเติบโตของเขานี่สิใหญ่กว่ากันดิ
ค่ะ ค่ะ
สิเด้อครับบัดนี้ก็จังมาอยู่นำกินน้ำกันว่าสิกินช่วงไหนช่วงไหนเนาะครับเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเขาเจ้าติดตามว่าต่อไปนี้ก็สิปิ้งอีกหลายคนที่เด้อครับเด้อ
อยาก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ได้นางเอกใหม่มา
<laughs>
<laughs> เขาก็กล่องน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มื้อนี้น้องสาวมากินข้าวกินน้ำน้ำกันเพราะว่ากะเคยไปเหตุการณ์ในงานน้ำกันกับผมมื้อนี้กะ
จ้ะ เคยเฮ็ดงานนำกันเลย เพิ่นอยากกินปิ้งหนูพะนะ
บ่ได้เปลี่ยนงานพะนะโลกโควิดที่เขาพะนะว่า
อืม
ทอนยกขึ้นทอน
เลยมากินข้าวกินน้ำน้ำกันมื้อนี้
ยกขึ้น
ก็เลยปิ้งหนู อบโพนปิ้ง
จั่งซี้
เดี๋ยวจั่งซี้ติ
แบบบ่แพ้ครับผมบัดนี้
เอ อ
โอ้
โอ้พี่น้องเบิ่งหนูเด้อพี่น้องเป็นตาแซ่บคักจ้ะปิ้งอบโพนจ้า
หลายปีนี้เนาะเขาบ่ได้กินข้าวกินน้ำกันหลายปีแล้วดิ
แม่น
ห่วย จักปีวะนับหลงหมดนี่นี่
สามสี่ปีแล้วสามปี
วันนี้ครับ พอดีก็ว่าบ่ได้ไปเหตุการณ์ในงานมาสั่นก็เลยเอื้อนมากินข้าวกินน้ำน้ำคิดฮอด คิดถึง
บ่เห็นกันโดนเนาะทอนเนาะคิดฮอดอยู่
แม่น บ่เห็นกันโดนน่ะก็เลยมา
เอื้อนมากินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้ก็กินอยู่บ้านใกล้น้อย
คิดฮอดอยู่เดะ จ้ะ
บ้านน้อยๆดอกบ้านบ่ใหญ่บ้านใกล้น้อยมื้อนี้
เออจ้ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวบัดนี้เอา
อ่ะ
ย่างไปค่ะ
มาครับมาสุผู้สุคนเด้อครับเพราะว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเด้อบัดนี้มากินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้ มื้อนี้ก็ เมนูเฮา ทอนเอา
อืม
ใส่เข้าไป
ปิ้งอบโพนได้ถอนบ่แม่นปิ้งอันนั้น
ปิ้งอบโพน
ติ
เคยกินบ่
เนี่ย
บ่ บ่เคยกิน
ปิ้งยามใดเขาเจ้ากินแต่หม่องโคนมันก่อนเฮาบ่ได้กินจักเที่ย
จ้ะ โมพวกกาฬสินธุ์เนี่ยเว้ยเขาเจ้ากิน
บ่ บ่เคยกินก็สิได้กินมื้อนี้ล่ะ
เออ
เออลองเบิ่งบ่เคยกินแนวใดบ่ได้กินเคยกินก็ได้กินเดะทอน
อืม อืม
จ้ะ
มันแซ่บหลายเห็นไหม
อืม แซ่บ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 
อืม
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บแซ่บหลาย ตำบักหุ่ง
มาเลยมันทนเลยสุดใจเอ้ยมา
อืม
คำใหญ่ๆทอนกินคำใหญ่ๆแหน่ทอน
ตำบักหุ่ง
อืม ส่วน
มีผัก มีบักแข้งบักเขือ
จ้ะ
ผักตามธรรมชาติ
ตัวอีกกัน
หากินเอง
อีกต่อไปนี่หังสิหลายที่บักแข้งบักเกียวันนี้ เดี๋ยวนี้อันขนุนทุเรียนเต็มอยู่ครับตัวนี้
หามาปลูกไว้เด้อทอนยามนั้นก็ได้มาเก็บกิน บ่ได้แพง
แต่มันดีกันแล้วมันนี่ก็ฮ้อนเอาค่ะค่ะคือยังฝ่าฝนนี่ตกกันฝนตกอึ้งออกอยู่นี่บาดนี่ สิไป
ได้กินต่อมื้อจักเที่ยไปทอน
บ่
เฮ้ยตู้ข้อยได้กินสองเที่ยสามเที่ยแล้วเดะ
สิไป คันฝนตกแง่มันนี่สิไปเอื้อนมาไต่อึ้งแล้วบาดนี่
อยู่นี่ล่ะ
อืม
มาไต่กับยายท้องยายท้องแล้วก็ไต่เป็นดิ เคยมาไต่ดิ
เดี๋ยวสิเอิ้นมากินดอกได้ต้มอึ่ง
มากับมาทุกคนนะบัดนี้ กินนั่นบ่มกินข้าวเที่ยงนี่กินข้าวเที่ยงบ่าย
แซ่บแซ่บอีหลีว่ะ
ข้าวเที่ยงบ่าย
อืม
แซ่บบ่ท่าน
แซ่บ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 
บ่แซ่บจังได๋หนูเฮา
มันมันเดะ
บ่ได้หาเลี้ยงได้มันแบบมันธรรมดา
แต่ว่าหนูอั่นท้องขาวที่ได้หลายหลายนั่นมัน มันบ่ค่อยมันปานใด อันนี้หนูพุกมันมันอยู่ แซ่บอยู่ดอก จ้า อันนี้ตำบักหุ่งจ้ะ มาเด้อพี่น้อง พู้น ปิ้งหนูแซ่บคัก มัน
จังซี่ล่ะครับหามาได้เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไป อีกอย่างน้อยก็สิได้เซาหาอะไรเบิ่งฟ้านี่ โอ้ตกบ่นี่สงสัยสิหล่นทงนี่
อืม
ได้หว่านข้าวไปถ่อน
น้ำ
บ่
โอ้
โอ้ มันคืออยู่หน้าแต่กินเขาตำหูนี่ไหม
ตำหุ่งก็แซ่บ
อืม ไปกัน เป็นไปได้ก็ ให้น้องนี่ล่ะมาขายของกันนี่ล่ะบัดนี้เอาสิมาขายใหญ่ๆนะส่วน
อืม
พอเปีย
<laughs> เปิดร้านขายของเนาะ คันมัน
ครับ
บ่ คันแม่นช่วงที่ว่าบ่แม่นโรค ว่าเราได้ขายสงกรานต์นั่น แม่น ขายดี
อันมีเงินมีทุนหรือว่าหยังก็ เฮ็ดร้านตามสั่งเลยเฮามื้อนี้มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดเถียงนาน้อยเอาไผ่หญ้าแต่ว่าจะจูดไฟมาใกล้กันเด้อไผ่หญ้า
<laughs>
มันเคยใหม่เด้
อืม
<laughs> ตำมาตากันมื้อนี้เนี่ย
เออ
อืมสถานที่เฮาดีครับ เฮ็ดเถียงนาไผ่หญ้าไว้จักสามที่เถียงมาเนี่ยโอ้ย บ่ให้กินซื่อๆเด้อครับกินข้าวก็ได้ ผมเปิดร้านอาหาร เอาตู้ติดไว้นำต้นไม้ อยู่นี่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะครับมีน้ำมีทาใส่ได้สบายแล้วปลูกผักปลูกหญ้าโอ้ยดีแล้วนี่
จ้า มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้วันนี้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วครับวันนี้ก็ไป น้องก็บ่ได้ไปทำการทำงาน ที่ทางบ้านของตื่นเขาเคยร่วมการทำงานนำกันก็เอิ้นมากินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้ว่างกันไปเขาเจ้าก็เอิ้นยันไปถือโรคโควิดโควัดอิหยังนี่ล่ะก็เลยเอิ้นมา <laughs> กินข้าวกินน้ำกัน
มารับแหน่พะนะเพิ่นว่าอยากไปเล่นนำพะเลยไปรับเพิ่นมากินข้าวนำจ้า
เออ เออ โสดนะครับเด้อโสดเด้อเพื่อที่สนใจก็
โสดเดะจ้า
ติดต่อได้นะครับ
<laughs>
<laughs> เอาเบอร์โทรมาแจกบัตรนะ <laughs> เฮ้ยโสดอยู่นะครับเนี่ยนี่ก็มีน้ำอยู่น้ำกินกะมีตำหุ่งมีปิ้งหนูพลเนาะ
เบิดเลยเนาะถ่อนเนาะถ่อน
เบิดเบิดต้นแม่
โอ๊ยบ่ได้กิน
อยู่น้ำกินเฮาก็ได้
เพิ่นบ่ค่อยได้
เออ
เดี๋ยวมา
กินหนู
บ่ค่อย
กินเยอะ
จักเที่ยจ้ะ
ได้กินมันก็แซ่บตัวเนาะ
เพิ่นบ่มีผู้หาให้
เขาเยอะ
อืม
กินผัวเพิ่นก็บ่มีแต่ละเพิ่น
อืม ครับ ตัวเพิ่นก็มีดอกเพิ่นก็
เลยบ่ได้กิน
หัวก็ลมหายตายจากกัน บ่ทันหลวนดอกประมาณจัก ห้วยเพราะ
เก้าเก้าเก้าเดือน
เก้าเดือนแล้วล่ะครับ
แต่ปีกายนั่นติเนาะ
ครับ
แต่ปีกาย
ก็บ่เป็นหยังดอกคนเฮามันก็เกิดมามันก็ต้อง มีจากมีไปคือกัน แต่ว่าถ้าพัดผัวลมหายตายจากนี่คือหน้าตาดีกว่าเก่าหลายแต่เฮ้ยบัดนี้แม่
เออ
<laughs>
เออ
บ่ค่อยอยากหัวได้บัด
เออ
มื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผู้เจ้าติดตามกดไลค์กดแชร์สุผู้ทุกคน จากโรคโควิดก็อย่าให้ผู้ใดเป็นจักผู้จักคนนะครับหรือว่าการไปการมา
ให้ปลอดภัยซุคนซุคนล่ะจ้ะ
นำถนนถนนก็ปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อปีใหม่เฮากับปีใหม่ สงกรานต์ก็บ่เล่นหยังดอกว่าได้ทาแป้งก็ย้านเพิ่นด่า ก็เลยบ่ทาหัวมันทาไผมันเด้อแป้งไผแป้งมันซั่นดอกว่า
ถ้า ถ้าบ่ได้ถ้าบ่ได้
ครับมื้อนี้ก็ เฮาก็บ่ได้หดน้ำหดเท้าผู้สาวผู้แก่หรอก เฮาก็หดได้ ในอกในใจฉะนั้นล่ะ มื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ